ไปเฮาไปนำแหละ ยายโจมีเฮามาบ่
ครับเอาพร้อมแล้วเนาะ มาตั้งนะโมพระหนีก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพเทวา อนุโมทันตุ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวา ขยวหังโหตุ อนาคเตกาเล ทานังเม ปาริสุทธัง อาสมุลโห ศีลทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง อิมานิมยังพันเต วัสสาวาสิกา จีวลานิกปาลุขัง ปัจจยทานัง มัจจกาภัตตานิ สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ วัสสาวาสิกะจีวลานิ กัปปาลุขัง ปัจจยทานัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานันจา ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต วัดสาวสิกา จีวรานิ กัปปาลุขัง ปัจจยทานัง แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งผ้าจำนำพรรษา และต้นกระประพฤกษ์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ ผ้าไตรเราห้ามาเด้อผ้าไตรนะเราห้ามาเลยครับ ครับอาคารวะสมมาเด้อ อากาเยนวจายวเจตสวาพุทเทกุกมังปะกตังมยยัง พุทโธปฏิฆานันตุจยตัง กาลันตาเลสังวริตุงวะพุทเท กาเยนวจายวเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยยัง ธัมโมปฏิฆานันตุจยตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กายเยนวจายวเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมยยัง สังโฆปฏิฆานันตุจยตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะสังเค ขอพร
ในสำหรับวันนี้การเฮ็ดบุญ ออกพรรษา เราก็ ไปใส่บาตร ถวายสังฆทานสุดท้ายก็ได้มาคำมามาสัจจะคารวะคารวะต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ ถ้าหากว่าองค์ตนญาติโยมในเกิดด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ได้ก็ดี หูโดยกระทำบ่หูโดยกระทำปาปัญญังบาปเวรังมีกรรมมังยังกรรม ก็อาตมากันในนามประธานสงฆ์ก็อโหสิกรรมให้แก่ญาติโยมทั้งหลายบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมตั้งแต่นี้ต่อไป แต่ว่าอาตมาล่วงเกินญาติโยมด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ได้ก็ดี หูโดยกระทำบ่หูโดยกระทำปาปัญญังบาปเวรังมีกรรมมังยังกรรม ก็ให้อโหสิกรรมยังโทษให้ซึ่งกันและกัน ขอให้อยู่ดีมีแห่งความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย คือเป็นขึ้นเสาระดับตับหายสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ใดๆเคราะห์ปีเคราะห์เดือน เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้คลายเคราะห์วันให้หายให้กันให้ระดับนับไปให้กลายเป็นดีก็สาธุโมทนากุศลเจตนาที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจเสียสละเวลาในการมาถวายสังฆทานก็ดีถวายผ้าจำนำพรรษาก็ดีถวายต้น กันสัพพุทธก็ดีจงติดสอยตามไปทุกภพทุกชาติจะไปเกิดในภพภูมิใดก็ตามจะได้ระกำลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพจะได้กระตุกบกพร่อง ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์อัปปัญญารูปร่างอัปลักษณ์ไม่สวยสดงดงามขอจะได้เกิดจะได้มีแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในภพภูมิถึงนั้นนั้น แม้ในปัจจุบันทุกวันนี้จะปรารถนาสิ่งประการใดสิ่งเหล่านั้นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วและสิ่งนั้นพันสำเร็จพันสำเร็จขอให้มีอายุอายุก็มีอายุยืนยาววรรณะก็มีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขะก็มีความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญพละก็มีพลังกายพลังใจมีสุขภาพแข็งแรงสู้กับกิจการงานต่อไป ปฏิภาณก็มีปฏิภาณไหวพริบความคิดความอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมธนสารสมบัติก็มีโภคทรัพย์มากมายเหลือกินเหลือใช้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจริญด้วยบุญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปาทิตังตุมหังขิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยะถามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโย
วิวันจันตุสัพพะโล
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
โค วินัสตุมาเต
วินัสตุมาเตภวัตวัน
ภวัต วันตรายโยสุขีทีกายุโก ภวะอภิวันทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระนางอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัจจยาคุณุตตระอาจาริโยภกาลจ
มาตาปิ
ตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา
นาราปิจ
พระมมลาจะอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมมิตามนุสาจมาสตาเวลิกาปิจาสเพสตาสุขิหนตุปุญญานิปกตานิเม
สุขัง
จาติวิทังเทนตุกิปังปะเพทโวมันตังอิมินาปุญญกัมเมนะ
อิมิ
นาอุติเสนะจากิปังสุรเพเจวาตันหุปทานเสตนังเยสันตเนหินาธรรม
ยาวานิปา
นะโตมะมังนัสสันตุสัพพทายวายถาชตุภเวภเวอุสุจิตังสติปัญญา
สันลิโค
วิริยมินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโถ
ธัมโมนาโท
วโรตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมมังเตโสตมานุภาเวนะโอกาสังลพันตุมาอายุวัฏโกธนวัฏ